ยำกบครับยำกบครับวันนี้ครับไปทำยำกบกันครับยำกบลำๆครับ กบนะครับกบเอากบมาล้างนะครับ กบมาล้างนะครับทำยำกบนะครับยำกบนะครับ เริ่มกันเลยครับตั้งน้ำนะครับตั้งน้ำร้อนนะครับ ตะไคร้ขมิ้นนะครับใส่ในน้ำนะครับ เราจะเอากบมาต้มนะครับ ต่อไปนะครับใส่กบนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ3ตัวนะครับ เห็นนะครับ ใส่กบลงไปต้มนะครับรอให้กบสุกนะครับเดี๋ยวเราก็ขึ้นมาฉีกนะครับ ยำกบนะครับยำกบยำกบนานะครับ ต่อไปนะครับตูนนะครับตูนก้านตูนนะครับ เราจะใส่ตูนด้วยนะครับเอาตูนลงไปต้มด้วยนะครับเดี๋ยวหั่นเป็นชิ้นนะครับตูนนะครับตูน เรียบร้อยครับตูนครับเราหั่นเป็นชิ้นนะครับหั่นเป็นชิ้นแล้วเดี๋ยวเอาลงไปต้มนะครับลงไปต้มพร้อมกับกบเลยนะครับตูนครับตูน ครับน้ำเดือดแล้วครับตูนลงไปต้มครับ ตูนลงไปต้มนะครับ สุกแล้วครับสุกแล้วนะครับตักขึ้นมาพักนะครับรอให้เย็นนะครับ ตักกบขึ้นมาพักนะครับ ครับ นะครับ นี่ครับ รอพักให้เย็นนะครับแล้วเรามันจะมาฉีกนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยนะครับกบนะครับเราฉีกมาเป็นชิ้นๆแล้วนะครับ ฉีกมาเป็นชิ้นแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อต่อนะครับ เตรียมยำนะครับเตรียมคลุกน้ำพริกนะครับ กบครับกบ เปิดฝาครับ กบใส่หม้อนะครับ นี่นะครับ เราไปทำน้ำพริกต่อครับ ตั้งกระทะนะครับใส่น้ำมันนะครับน้ำมันร้อนใส่กระเทียมนะครับ เจียวกระเทียมก่อนครับ กระเทียมสุกนะครับใส่น้ำพริกนะครับใส่น้ำพริกลงไปผัดนะครับ ผัดให้พอหอมนะครับ พอแล้วครับปิดแก๊สเลยครับเดี๋ยวน้ำพริกจะไหม้นะครับเดี๋ยวจะขมนะครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยผัดน้ำพริกนะครับน้ำพริกยำกบนะครับใช้น้ำพริกลาบนะครับเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับน้ำพริกลาบใส่หม้อเลยครับคนยำนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ คนนะครับ คนนะครับ คนยำนะครับ ลักษณะเหมือนต้มยำนะครับ ยำกบแบบทางเหนือนะครับ ยำกบครับ ยำกบ ยำกบใส่ตูนนะครับ เรียบร้อยครับ ยำกบนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ตักให้ดูนะครับ เนื้อนะครับ นี่นะครับ ตูนนะครับ ยำกบครับ ยำกบครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ไปครับ โรยผักครับ โรยผักนะครับ ผักชีนะครับ ผักชี ผักแผ้วนะครับ ต้นหอมนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ ยำกบนะครับ อร่อย อร่อยครับ